ต่อมาประเด็นข้อสงสัยข้อที่3นะครับเป็นเรื่องของการยื่นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ยถ้าเรายื่นค่าใช้จ่ายเป็นเท็จนะครับก็คือไม่ได้ยื่นตามความเป็นจริงเนี่ยจะมีโทษอย่างไรนะครับ ในมาตรา 128 วรรค 2 ก็ได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่าถ้าในการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายนะครับในการยื่นบัญชีเป็นเท็จเนี่ยผู้สมัครจะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 100,000 บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด 10 ปีนะครับ อัตราโทษจะมากกว่าในกรณีที่ไม่ได้ยื่นอีกนะครับ ถ้าเรายื่นเป็นเท็จนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าอัตราโทษจำคุกเนี่ยถ้าเราไม่ได้ยื่นนะครับจำคุกไม่เกิน 2 ปี แต่ถ้ายื่นเป็นเท็จเนี่ยจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปีเลยนะครับ ปรับ 20,000 ถึง 100,000 และให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 10 ปีนะครับ นี่คือการยื่นที่ยื่นเป็นเท็จนะครับ